เช็คบูโรง่ายๆ รู้ผลด้วยตัวเองภายในหนึ่งวันที่ไหนดีคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคอมเมนต์นี้กันนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะ เราสามารถทุกคนเลยค่ะ สามารถเช็คเครดิตบูโรได้ด้วยตัวเอง แบบรู้ผลเลยทันที อย่างเช่นธนาคารเกียรตินาคินกรุงเทพสามารถรู้ผลผ่านอีเมลเลยภายใน ห้า นาที ออมสินกรุงไทยรู้ผลเลยภายในเย็นวันนั้น จะส่งเข้ามาเป็นอีเมล และธนาคาร ที ที บี กรุงศรีจะรู้ผลภายใน สามถึงเจ็ด วันทำการ ดังนั้นการเช็คเครดิตบูโรด้วยตัวเองอะค่ะ มันจะมีการเช็คแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ และ สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ จะไม่มีคะแนนบอกนะคะ แต่ก็จะบอกในส่วนของข้อมูลภายในเนาะว่าเรามีสินเชื่ออะไรบ้างนะคะ แต่ถ้าแบบ สองร้อย บาท จะรู้ถึงเกรดของเราเลยว่าเราจัดอยู่ในเกรดอันดับไหน ดีหรือไม่ดี มีภาระอะไรบ้าง จะรู้หมดเลยนะคะ และอีกหนึ่งทางเลือกที่เราไม่อยากให้เครดิตบูโรของเราช้ำ สามารถเช็คบูโรได้ที่แอปทางรัฐค่ะ แอปทางรัฐจะบอกข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ไม่ได้บอกหมด เขาจะไม่ได้แสดงให้เราเห็นทั้งหมดเหมือนที่เรากดขอผ่านแอปธนาคารนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคนไหนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องในส่วนของโซเชียล สามารถ walk in ไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะคะ ได้ทุกธนาคารเลยค่ะ สามารถไปติดต่อขอเครดิตบูโรผ่านธนาคารได้ค่ะ